นมัสเต สวัสดีค่ะ คุณกำลังฝึก Handstand อยู่หรือเปล่าคะ ฝึกแล้วไม่สามารถค้างท่าได้นาน หรือไม่สามารถที่จะเหยียดขาและตัวตรงได้ ทริคเทคนิคในการจัมป์วันนี้นะคะ อุ๋มอิ๋มเลือกสอนในท่า jump tuck หรือ tuck hop นั่นเองนะคะ วิธีในการฝึก jump tuck จะมีอะไรบ้าง เตรียมไปรับชมกันเลยค่ะ วิธีพื้นฐานแบบที่ 1 ลองหัดกระโดดมาตรงกลางระหว่างมือระหว่างเท้าสำหรับคนที่ขาตึงมากๆนะคะ วางมือลงที่บล็อกเวลากระโดดจะง่ายกว่าค่ะ ขาจะไม่หนักเกินไปนะคะ ลองหัดกระโดดไปและกระโดดกลับจนกล้าและคล่อง ประมาณ 5-15 ครั้ง เมื่อเริ่มคล่องแล้วนะคะ ก็ค่อยๆสปริงให้สะโพกโด่งและสูงขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้เราเข้าใจว่าเวลาที่กระโดดแล้วโด่งสะโพกเนี่ยความรู้สึกจะประมาณไหนค่ะ จากนั้น step ที่ 2 นะคะ ลองกระโดดและโด่งสะโพกสูงดูนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะงอเข่าเยอะๆค่ะ เพื่อเป็นแรงส่งในการส่งสะโพกขึ้นมาสูง เมื่อสะโพกสูงเราจะเจอจุดเบา เมื่อเราเจอจุดเบาเราก็จะสามารถค้างอยู่ในท่าได้นานขึ้น ตัวนี้นะคะฝึกจนคล่อง สามารถฝึกได้นะคะตั้งแต่ 5-15 ครั้งต่อวันค่ะ เมื่อเราคล่องแล้วนะคะ ก็ลองวางเท้าลงมาใกล้ๆมือดูค่ะ จากนั้นนะคะ step ที่ 3 ลองจัมป์และงอเข่าเข้ามาหาอก ตัวนี้นะคะ ปลายนิ้วโป้งเท้าติดกัน แฉลบเข่าไปทางด้านข้าง มือผลักพื้นหาจุดทรงตัวได้ค่อยๆหนีบเข่าเข้ามาชิดติดกัน และดึงหน้าขาเข้ามาแนบชิดติดอกค่ะ